การเปลี่ยนรูปภาพ logo เมื่อเข้ามาที่ระบบหลังบ้าน ให้เลือกที่เมนูซ้ายมือที่ขึ้นว่ารูปแบบบล็อก แล้วเลือกที่ปรับแต่ง เสร็จแล้วมาเลือกที่ logo เลือกรูปภาพ ให้ทำการอัปโหลดไฟล์ แล้วเลือกรูปภาพ ในไฟล์ในโฟลเดอร์ที่เก็บไว้ เมื่ออัปโหลดอัปโหลดรูปเสร็จแล้วให้เลือกรูปภาพ เสร็จแล้วบันทึกและเผยแพร่ อย่างนี้นะครับ เมื่อบันทึกเสร็จแล้ว เป็นอันเสร็จขั้นตอน